5 อันดับดาราสาวสวยที่เป็นคนอีสานโด่งดังในวงการบันเทิงระดับแนวหน้าของเมืองไทย เหล่าดาราสาวสวยในวงการบันเทิงไทย ถ้าเราพูดถึงภูมิลำเนาหรือบ้านเกิดของเธอ หลายคนอาจจะไม่รู้ถ้าไม่ได้เป็นแฟนคลับที่ติดตาม วันนี้เราจะพาไปดู 5 อันดับดาราสาวไทยที่มีภูมิลำเนาจากภาคอีสานจะเป็นใครกันบ้างนั้น เป็นอย่างไรกันบ้าง ระดับซุปตาแนวหน้าของเมืองไทยกันเลยทีเดียว คนอีสานมีแต่คนสวยๆไม่แพ้ภาคอื่นๆเลย สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ